ได้มาแล้วค่ะทุกคน เครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบไร้สายจาก Asaki ค่ะจริงๆเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วนะคะทุกคนรอบนี้ก็คือจัดมาอีกเอามาใช้ที่บ้านแม่ยี่ห้อเดิมมาเพราะราคาน้องไม่แรงค่ะ
จริงๆ
เปิดกล่องมาเจอคู่มือแล้วก็ตัวเครื่องเลยนะคะ
ค่ะ
จะเป็นปุ่มเปิดที่ด้านใต้เขาก็จะมีตัวแปรงตัวนี้หมุนได้นะทุกคน แล้วก็ตัวฝาตรงนี้เขาให้ดึงออกพอดึงออกมาแล้วก็จะเป็นล้อแบบหมุนได้เหมือนกันเลย ด้านบนเปิดฝาออกมาเขาก็จะมีตัวที่แบบเอาไว้เก็บฝุ่นนะทุกคน แล้วเห็นตัวเล็กๆแบบนี้เขามีไส้กรองให้ด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะมาเริ่มใช้งานเอาวางตรงที่มีผงทรายแบบนี้เลยนะทุกคน พอจะใช้ก็กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวเครื่องเขาก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
สรุปว่าเอาวางไว้ตรงที่ดินแต่น้องวิ่งไปไกลแล้วค่ะอันนี้ก็คือปล่อยให้น้องเขาทำงานไปได้เลยอันนี้เขาก็มีระบบอัจฉริยะนะคะ ถ้าเกิดพื้นมันไม่เท่ากันเขาก็จะไม่ตกลงไปนะคะอันนี้ชาร์จแบตทีนึงจะใช้ได้ประมาณ 90 นาทีเนี่ยคือดูดไปประมาณ 2 นาทีทุกคนแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดให้ทุกคนดูว่าฝุ่นที่น้องเก็บมาได้จะเป็นประมาณไหนนะคะอย่างแรกเลยก็ถอดไส้กรองออกก่อนนี่ค่ะ ประมาณนี้เลยสรุปเครื่องนี้คือตอบโจทย์กับคนขี้เกียจทำงานบ้านแบบวิวมากค่ะแล้วถ้าใครซื้อไปใช้ครั้งแรกต้องชาร์จแบตก่อนใช้นะคะ
สรุป ค่ะ
ใครจะตามกดสั่งเลยที่ตะกร้าสีเหลืองตรงแคปชั่น